ลองได้ครับสำหรับ Under Armour ครับ เอาละจับบอลตรงนี้บอลเป็นของสตอมครับ บอลอยู่ที่เมโทเมโทข้ามมาสามวากในเข้ามา Euro step แล้วก็เรียบร้อยครับคะแนนแรกเป็นของเมโทปรินยิงสามแต้มไกลก็ยังไม่ได้ครับอันนาได้บอลมาอันนาจ่ายบอลมาให้เมโทยูโรยืดหดแล้วก็เรียบร้อยครับสี่คะแนนครับ บอลกลับมาที่เมโทเมโทเข้ามาเจอล้วงลูกนี้ได้ฟาว ลูกโทษของเมโทรครับลูกแรกเรียบร้อยครับ ลูกที่สองของเมโทรครับ เก็บหมดครับนำไปก่อนนะหกศูนย์ ตอดแหม่ยัดในมาแล้วโดน บี ซี ตัดบอลมาได้ดูครับความเร็วของเคอรี่ซีความเร็วของเคอรี่ซี บี ซีคนเดียวเกือบจบเมโทมา rebound แล้วได้ฟาว อ่ะมาดูลูกโทษตรงนี้ของเมโทกันก่อนครับ ลูกแรกครับพี่เมโทร ยอดเยี่ยมครับ เจ็ดต่อศูนย์ครับโอ้โหเปิดมานี้ เปิดน็อกเลยครับ บอลอยู่ที่ บี ซี ครับ โดนตอดฉกมาแล้วไปฉกกลับมาได้ครับตอดฉกได้ดีแล้วตรงนี้บอลแย่งกันอยู่ให้มาที่ บี ซี บี ซี ปั๊มเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ เก้าศูนย์ ครับ แล้วจ่ายมาตรงนี้เกือบโดนตัดได้บอลอยู่ที่ตีโต้ ตีโต้ behind the back มาให้มา corner ที่ตอดแต้มแรกยังไม่มาเทียร่า rebound ได้คืนมาที่ปรินปริน fake หนึ่งทีปรินข้ามมายูโรวางก็ไม่ได้บิ๊กบอสปั๊มใต้แป้นและได้ฟาว แม่ต้องการสกอร์แรกครับสำหรับบิ๊กบอสครับ ลูกที่สองครับมาแล้วครับ แต้มแรกของสตอมมาแล้วครับ อันนาให้มาที่ บี ซี ปั๊มหนึ่งทีโดนตบหายเลยครับ แล้วปินหลุดมาตรงนี้มีเมโทปินหลอกแล้วโดนบล็อกกลับครับ เมโทเปิดยาวมาให้อาณาอาณาขึ้นวางเรียบร้อยครับสองคะแนน จบเซตแรกครับ ต้องบอกว่าทำได้ดีมากครับ บอลอยู่ที่โมกครับโมกหยอดเข้าในมาให้สแลมดังแม่โดนพี่ดังฉกไปพี่ดังวันนี้มาเป็นชุดสองพี่ดังขึ้นวางเรียบร้อยครับ แล้วดูโมกขึ้นมาโดน press เลยครับโดน double team ตรงนี้โมกเอาตัวรอดได้ดีโมก behind the back มา โมกเรียกสกรีนครับแล้วสวิงมาให้บีมบีมหนึ่งสองและยิงเรียบร้อยครับ แจ๋วมากครับบีมครับ step นี้ครับ โอ้โห เอาครับหวังว่าบีมจะน่าจะมีกำลังใจขึ้นมาครับอะตอมสามแต้มเลยครับและเรียบร้อยครับเช็ดแป้นลงไปครับอะตอม บอลอยู่ที่พอเช็ดแป้นไม่ลงครับ ดัง rebound ได้ดังควบเร็วมาแล้วโดน steal ไปโดยพอแล้วดังไป steal กลับครับ ดังควบเร็วมาแล้วดังลุยเข้ามาหนึ่งสองแล้วลูกนี้เข้ามาฮุกขวาไม่ได้แย่งกันอยู่ตรงนี้ดังฮุกอีกทีเรียบร้อยครับ อย่างตึงครับพี่ดังครับ บอลเปิดขึ้นมาครับโมก ให้มาที่บีมบีม floater ไม่ได้ครับ
ฝ่ายนำอยู่นะครับ สตอมถ้าอยากจะเอาชนะแมตช์แรกของซีซั่นนะครับ ต้องเร่งแล้วนะครับอ่าไล่มาแล้วนะครับ
ดูลูกโทษตรงนี้ของบีมครับ เก็บไปหนึ่งลูกครับยอดเยี่ยมครับบีม พี่ดัง rebound มาแล้วให้เร็วมาที่อะตอมอะตอมให้มาที่ คืนมาที่แม่ยังเล่นกันอยู่ครับเซตกันดีครับไฟเออร์ แล้วตรงนี้น้องปังปังสายลุย ไม่มีจังหวะอะตอมยิงไกลลูกนี้ไม่ได้ครับแล้ว rebound ตามดัง rebound ได้แล้ว hook ลงไป ไม่ได้ครับแย่งกันอยู่ยัง rebound ได้ขึ้นเช็ดแป้นไม่ได้ครับแล้วดัง rebound ได้อัดเข้ามาแล้ว hook อีกทีเรียบร้อยครับ เอาจนได้ครับพี่ดังกังวาน ดูพี่โมกครับโอ้โหคล่องจริงครับพี่โมก เอาตัวรอดได้ดีครับโมกครับโอ้โหแล้วลูกนี้ไฮไลท์ครับ โอ้โหจ่ายขาดเลยครับพี่โมกครับเพนี้ บอลอยู่ที่โมกครับ โมก behind the back มา โมกลากมาตรงนี้ข้ามเข้ามาเจอพี่ดังแต่ฮุกใส่ก่อนแล้วเรียบร้อยครับ โมกเด่นจริงๆครับโมก the headband ครับ โอโซนจะเปิดบอลเข้ามาครับให้มาที่พี่ดัง พี่ดังสวิงมา corner พี่สิงห์คืนกันมาพี่ดังพี่ดังปั๊มเข้ามาเช็ดแป้นเรียบร้อยครับ แข็งแรงเหมือนเดิมครับพี่ดัง บอลจะสุกถงเข้ามาโดยโอกาครับ โอกาเปิดมาให้โมกแหมเกือบไปครับ พี่โมกได้สกรีนจากทามดังพี่โมกตะลุยขวาฮุกมาสวยมากครับ
เอาละครับ กลับมาต่อกันใน quarter ที่สองครับ เป็นทางสตรอมครับ บุกขึ้นมา
บอลอยู่ที่อาณา อาณาลอดขาแล้วฝากมาที่เมโท เมโทข้ามมาหนึ่งสองวางซ้ายเรียบร้อยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับเมโท บอลอยู่ที่ปรินครับปรินขาลากขึ้นมาปริน hand off มาที่ตีโต้ตีโต้ข้ามเข้ามาแล้ววางขวามุมนี้โอ้โหเกือบลงครับแล้วบิ๊กบอสเช็ดในเรียบร้อยครับ บอลกลับมาที่ปรินปรินแจกมาให้เติมเต็มเติมเต็มแหมบอลมันกุกกิกแล้วเมโท
นะครับ เมโทรสวนกลับมาครับ fast break มาจังหวะนี้ขึ้นทางซ้ายโอ้โห
โอ้โห สวยงามครับเมโทครับ เมโทลากมาลูกนี้
ค่อยๆ ค่อยๆพาบอลขึ้นมาครับ set play มองหาเพื่อนครับ จังหวะนี้เข้าไปเอง แหวกออกมาครับโอ้โห pump fake ถ่ายบอลกันดีมากครับฟลายเออร์ จังหวะนี้ float ยังไม่ลงฮะ สามลงไปอีกทีหนึ่ง reverse โอ้โห
โอ้โหได้ฟาวจาก ได้ฟาวจากบิ๊กบอสครับ
เป็นจุดโทษครับ
แม่ reverse โดนบิ๊กบอสไปนิดนึงครับ
ลูกแรกเก็บลงไปครับ สยามฟลายเออร์ครับขึ้นนำสิบคะแนนฮะ
บอลจะเป็นของไฟเออร์ครับ
เอาละครับพาบอลขึ้นมาครับ ทางฟลายเออร์ เซตบอลกันดีจริงๆครับ ย้อนกลับมาครับ ตั้งกันใหม่ครับ เอาละครับคราวนี้จังหวะนี้ ยังคลุกคลิกอยู่ครับออกมาข้างนอกอีกรอบ
ต้องเล่นแล้วครับ
จังหวะนี้ได้เข้ามา
shot clock จะหมดครับโอ้โห
โอ้โห
ทันพอดีครับ
ถือว่าเอาตัวรอดได้ดีครับ
ผ่านมาได้หนึ่งผ่านมาสองเข้าใต้แป้นแล้ว floater ไม่ลงแต่บิ๊กบอสเก็บให้แล้วได้ฟาวล์
โอ้ โอ้เป็นฟาวไปก่อนนะครับ
โอ้บิ๊กบอสทำงานได้ดีมากครับ quarter นี้
เอาละครับลูกลูกโทษลูกแรกของบิ๊กบอสครับ ลูกแรกเก็บลงไปครับ เอาละครับไฟเออร์ โตกลับมาจังหวะนี้ ลากเข้ามาข้างในและเป็น เป็นฟาวก่อนนะครับ
จะเป็นลูกโทษสองลูกของอันนาครับ ลูกที่สองของอันนาครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับสามสิบต่อสิบแปดครับฟลายเออร์ขึ้นนำ
เรียบร้อยครับ ขอบัวจะเปิดเข้ามาครับ ขอบัวให้พี่บิ๊กบอส
โอ้โห
บิ๊กบอสอัดสวยแล้ว fade ยิงไม่ได้ครับ rebound ตรงนี้บิ๊กบอสปั๊มอีกทียืดวางเรียบร้อยครับ
โอ้โหยาวจริงๆครับบิ๊กบอส
สัปดาห์นี้ฝีมือดีขึ้นครับบิ๊กบอสจังหวะเริ่มมีมากขึ้น
เอาละครับฟลายเออร์
น้องกันให้มาที่บี
เปิดกลับเข้ามาครับ
ซี บี ซี ปั๊มเข้ามาเรียบร้อยครับ
โอ้โห ไม่ได้ครับเปลี่ยนมาเป็น
แล้วพี่ดัง fast break มาตรงนี้เปิดให้โอโซนโอโซนไปเกี่ยวมา โอโซนเกี่ยวมาคืนพี่ปัง กลับมาที่โอโซนสวิงมาพี่ดัง พี่ดังได้มา spin move แหวกสี่ขึ้นวางเรียบร้อยครับได้ฟาว
แข็งแกร่งจริงครับพี่ดัง
แม่เคอรี่สิบสองสีฟ้านะครับ ตัวแทนราศีมีนครับแล้ววันนั้นเคอรี่ยิงสามแต้มไป สี่พัน ลูกครับ นี่ครับความแม่นจากเคอรี่ส่งถึงพี่ดังครับ
ลูกแรกเก็บลงไปครับ มาดูลูกที่สองของพี่ดังครับ ลูกที่สองก็ลงครับแม่นจริงๆครับ
เรียบร้อยครับ เหมาหมดครับพี่ดัง
มาครับพี่ดังบอลอยู่ที่พี่ดังอีกหนึ่งรอบครับ แหมมีเสียวๆตลอดเลยครับพอพี่ดังได้บอลเอาเข้ามาจังหวะนี้อีกแล้วขึ้นทะเขาโอ้โหปัดลงไปครับ
โอ้โห นึกว่าเลบอนครับลูกนี้ครับ
บอลอยู่ที่ดังอีกแล้วฮะ
แล้วดังมาแล้วดังมาแล้วดังควบแล้วหนึ่งสองเรียบร้อย
โอ้โหยูโรจังหวะนี้ แน่นอนจริงๆครับ มาครับ
ที่ดังของเรา
เรียกสกรีนแล้ว
ลากมา
ยังเข้าไปไม่ได้ครับ โอ้โหโฟลดชิงแป้นจังหวะนี้สวยมากครับ
โมคอสมาลุยมาเจอ บี ซี ดึงจังหวะเปลี่ยนจังหวะแหมไม่ได้ครับบอลเป็นของดัง
บอลมันยังไม่เชื่องมือครับ ดังสวนกลับมาจังหวะนี้ โอ้โหเลลงไปง่ายๆเลยครับ
โอ้ซ้ำๆเลยครับ ข้ามวางข้ามวางครับพี่ดัง โมกฝากมาที่โอกะ โอกะคือสแลมดังสแลมดังโดนชนได้ฟาว
มาดูครับลูกโทษลูกแรกของสแลมดัง โอ้โห ลงไปครับ
ต้องดูครับสตอมจะแก้เกมยังไงในช่วงครึ่งหลังครับบอลอยู่ที่กอบัว กอบัวจ่ายมาให้เติมเต็ม เติมเต็มหยอดให้บิ๊กบอสได้พอลูกนี้โล่งๆครับพอสวยงามครับพอ
มาดูเกมของทางไฟเออร์บ้างครับอยู่ที่อาณา ลุยขึ้นมาเองหนึ่งสองระวังด้วยซ้ายโอ้โหนิ่มๆเลยครับลงไป
อันนานี้เริ่มจับจังหวะ วาย บี แอล ได้เลยนะครับเริ่มเล่นดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ชุดนี้กอบัวมาลากบอลครับส่งมาให้พอ พอให้ปรินปินตะลุยมาแล้วโล่งๆครับปินหยอดเร็วเรียบร้อยครับสองคะแนน
ลูกที่สองของอะตอมครับ
ลูกโทษลูกที่สองของอะตอมครับแหมไม่ได้ครับยัง rebound ได้แล้วอันนาระยะกลางเรียบร้อยครับ
โอ้โห
อันนาดีขึ้นเยอะเลยครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
มาดูเกมของฟลายเออร์ครับที่อาณาให้ไปที่ยูเซียน เข้ามาข้างในที่สิงขึ้นแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โหน้องสิงห์ทำดีครับชนแล้ววางครับเพนี้ ขอบัวจะเปิดบอลเข้ามาให้มาที่ปริน ปรินข้ามเร็วขึ้นมาก่อนครับ ปริน ให้มาที่เติมเต็มเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเติมเต็มครับได้ตั้งป้อมสักทีครับ
อยู่ที่อาณา มีอายามารับบอลครับแล้วให้มาที่อะตอม อะตอมเล่นกับอาณาครับ ยังย่องอยู่ที่พื้นที่สามคะแนนแล้วขึ้นสายลูกนี้โอ้โห
โอ้โห ไม่มีใครหยุดเขาอยู่แล้วครับปรินเหลือเก้าวินาทีปรินลุยขึ้นมาวางขวาไม่ได้แย่งบอลกันตรงนี้บอลมาที่กอบัวสี่วินาทีกอบัวต้องเล่นสองวินาทีต้องเล่นแต่หยุยเซียนขโมยไปแล้วหยุยเซียนหลุดแล้วแล้วก็หนึ่งสองเรียบร้อย
ง่ายๆไม่ปล่อยให้พลาดครับอยู่เซียนครับสองคะแนนลงไปครับ
เติมเต็มจ่ายมาให้ปรินครับ ปรินลุยเข้ามาเข้ามุมขวาเบรกดีครับแล้วหยอดใต้แป้นไม่ลงครับกลับมาเติมเต็มระยะกลางเรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
หมดเวลาในห้านาทีไปครับ
โอ้แต่เป็นคะแนนนับนะครับยิงทันเสี้ยววินาทีครับ บอลถูกเปิดเข้ามาโดยโอโซนครับ
มีเทียร่าครับ อยู่ที่เมโทรเมโทรเล่นกับ บี ซี ครับเข้าไปข้างในแล้ว บี ซี วางได้ฟาวไป
บี ซี ครับมาพร้อมเคอรี่สี่นะครับนี่คือสี all star ในปีก่อนครับโอ้โห แม่นเนี่ยกับเคอรี่ครับพอใส่เคอรี่แล้ว
และเก็บลูกแรกลงไปครับ บี ซี
แม่สีนี้นี้เด่นสุดเลยนะครับ บี ซี ครับ
สวยมากครับโอ้โหลูกสองเก็บลงไปครับ บี ซี นี่ดูพัฒนาการยิง free throw ของตัวเองไม่ได้ดีครับ
บิ๊กบอสจะลากขึ้นมาเองเลยครับ rebound เองลากเองครับแล้วให้มาที่ตีโต้ตีโต้ half spin แล้ว fade ค้างยิงไม่ลงบิ๊กบอสที่หิ้วมาจากห่วงครับแล้ว and one
โอ้โหยาวจริงๆครับบิ๊กบอสครับเก็บ offensive rebound ได้แล้วเป็น and one ลงไปครับ
ลูกโทษแถมลูกเดียวครับเก็บลงไปครับ
ตีโตวนหาอยู่แล้วลองสามคะแนนเองเลยมันสั้นไปครับสุดท้ายเป็นเมโทร rebound บอลไม่ได้โอ้โหแล้วติดเครื่องมาคนเดียวเลยครับโล่งๆเมโทรเมโทรขึ้นขวาก็ไม่รอดแล้วครับ
โอ้โหเหลี่ยมขวานี้นิ่มๆครับใส่สกอร์อย่างเดียวครับเมโทร
เรียบร้อยครับ
น้องตอนลนลุมอยู่สองคนแล้วยังแหม่โดน steal ไปครับแล้วเปิดยาวมาตรงนี้ โอ้โหนึกว่าโดนบล็อกครับ
โอ้โหกันครับเก็บลงไปครับ
บอลอยู่ที่ตีโต้ครับตีโต้เล่นกับเทียร่าเทียร่าให้มาที่บิ๊กบอสบิ๊กบอสลุยเข้ามาบอลหลุดมาที่ตีโต้ ตีโต้ขอสองทีแล้วเข้ามาค้างยิงไม่ลงบิ๊กบอสเก็บแล้วซ้ำลงไปครับ
สวยงามครับบิ๊กบอสครับ ไม่ลงครับแล้วเป็นตีโต้เก็บบอลมาได้ตีโต้ fast break กลับมาแล้วโอ้โหรออยู่ที่เมโทรเมโทรสวนกลับเลยครับที่ บี ซี โล่งๆยังไงครับวางขวาง่ายๆครับบี
โอ้โห
ซี
บี ซี นี่วิ่งเร็วมากครับแป๊บเดียวไปอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
ยังไม่ได้ลงมาครับ บี ซี
<laughs> ช่องว่างยี่สิบห้าคะแนนครับแต้มขยายพอสมควรครับ ตีโต้ฝากมาเทียร่ายกในมาให้บิ๊กบอสบิ๊กบอส fade ยิงเน้นๆครับ
โอ้โห
เห็นเลยว่าตรงเป็นข้อครับบิ๊กบอส
ผมให้โอโซนที่ corner โอโซนลองสามคะแนนเลยไม่ลงครับแล้วเป็นบิ๊กบอสเก็บ rebound ไปได้ครับ
บิ๊กบอสควางไกลมาให้ตอสครับตอสหนึ่งสองได้ฟาว
บิ๊ก
ทุ่มสุดตัวครับจันตอสครับ แม่ลูกโทษยอดเยี่ยมครับเยี่ยมมากครับตอส ลูกที่สองไม่พลาดครับแม่นมากครับ
จิ๋วแต่แจ๋วครับตอสครับ ทำให้สตอร์มตีตื้นมาที่สามสิบเก้าต่อหกสิบคะแนนครับ
ฝากมาที่โอโซนตั้งสามแต้มเรียบร้อยครับ
โอ้โห ให้พื้นที่ให้เวลาไม่ได้เลยครับโอโซนครับ สามคะแนนลูกนี้ลงไปครับหกสิบสามต่อสามสิบเก้าเข้าไปแล้วโหและตีโต้พริ้วมากตีโต้พริ้วหนีมาแล้วขึ้นค้างเรียบร้อยครับ
โอ้โห ไฮไลท์ครับตีโต้ครับเพนี้
โอ้โหปิด quarter ด้วยจังหวะนี้เลยครับ แต่ก็อย่างว่าครับ Siam Flyers พวกเขาเล่นเกมมากกว่าทีมอื่นๆหนึ่งนัดครับแล้วพี่ดังมาอีกแล้วครับตะลุยลูกนี้แล้ววางด้วยขวาง่ายๆลงไปครับหกสิบห้าต่อสี่สิบเอ็ดคะแนน เติมเต็มเรียกพอมา screen เล่นกับพอด้านในแต่บอลมันสูงเกินไปครับพี่ดังตัดได้แล้วดังไปเลยครับดังกังวานขึ้นด้วยขวาแล้วเรียบร้อยครับ หกสิบเจ็ดต่อสี่สิบเอ็ดครับไปกันใหญ่แล้วครับแบงคอกสตอร์ม
มีลุ้นเหมือนกันนะ
เมื่อสักครู่สยามฮูเปอร์เก็บไปหนึ่งร้อยสามคะแนนนะครับแล้วน้องโมก step back สามคะแนนลูกนี้ลงไป โอ้โห เอาละครับชุดนี้น่าสนใจครับของแบงคอกสตอร์มครับ พี่ดังมาฝากไว้กับอะตอม อะตอมลองสามคะแนนคืนบ้างโล
โอ้โห
bang bang
ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับเจ็ดสิบแต้มไปแล้วครับไฟเออร์ ยิงไกลสามแต้มไม่ได้แล้วเป็นอะตอม rebound ได้
ไปไปที่พี่ดังครับพี่ดังติดเครื่องมาอีกแล้วดังหนึ่งสองวางด้วยขวาโอ้โหเหมือนฉายภาพซ้ำครับดัง
โอ้ บอลอยู่ที่เติมเต็ม เติมเต็มคอร์สเข้ามาแล้วหยุดยิงตรงนี้ไม่ได้ rebound กันแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์ พอลูกโทษตรงนี้ลูกแรกเรียบร้อยครับ ยอดเยี่ยมครับ ผู้ดังกังวานนี้หาหยุดไม่ได้เลยนะครับหนึ่งหนึ่ง
เครื่องแรงอยู่แล้วครับ
ลูกที่สองครับน้องพอยิงดีครับ ลงไปทั้งสองลูก และ rebound ตรงนี้ดังขยันครับไปเก็บบอลมาคือเล่นกับยูเซียนคืนมาที่พี่ดังพี่ดังตะลุยมาหนึ่งสอง floater ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห เขาหิวมาจากไหนครับพี่ดังครับ
หิวครับวันนี้ เจ็ดสิบสี่แต้มไปแล้ว
โอ้โหเล่นเหมือนทีมตามอยู่ครับ พี่ดังปาดออกมาให้สิงห์สิงห์โอเฟกลูกนี้หนึ่งสองวางแล้วสวยมากครับ
โอ้โห
โอ้
สัปดาห์นี้สิงห์ปล่อยของครับผมว่าสิงห์นี้เริ่มจะมีอะไรให้เราเห็นหลายอย่างแล้วนะครับโอกาเล่นตรง elbow ระยะกลางสองคะแนนไม่ได้พอ rebound ดีแล้ว fade ยิงไม่ได้ บอลกลับมาที่เติมเต็มเติมเต็ม half spin แล้ว fade ยิงเรียบร้อยครับสวยงามครับ
โอ้โหเติมเต็มครับลีลาเหลือร้ายจริงๆครับ
ห้านาทีสี่สิบวินาที แล้วตรงนี้พี่ดังโอ้โหเกือบฉกได้ครับแล้วโมกเร็วมาเลยโมกหนึ่งสองแล้ววัดอะตอมลูกนี้ได้ฟาวล์ แม่ลูกโทษลูกแรกเก็บไปครับพี่โมกครับ ใกล้จะสู่ชุดสุดท้ายแล้วนะครับสามสิบสี่วินาที โมกเก็บลูกสองลงไปเรียบร้อยครับ โมกควบมาเข้าเลนกลางดีดออกมาให้บีมยิงระยะกลางสวยงามครับ set play ดีแต่ไม่ลงครับแล้วดังมาแล้วดังให้สิงห์สิงห์หลุดเดียวหนึ่งสองวางเรียบร้อยครับใส่แต้มครับสิงห์
โอ้โหเมื่อสักครู่มีน้องโมกควบกลับมาจะบล็อกให้ทันครับ แต่สิงห์ปล่อยบอลออกไปก่อน แล้วเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของเกมครับ ฟรีสไตล์ครับ ชุดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ ลงเล่นกันได้เต็มที่เลยครับในห้านาทีสุดท้ายของเกม โอ้โหมันเลยไปนิดเดียวครับจังหวะ เมื่อสักครู่ครับแต่ว่าเมโทรควบมาแล้วอยู่ที่เลนซ้ายเอาโมก steal ไปจากมือเลยโมกสวนขึ้นมา โมกว่ายังไงครับเจอกับ บี ซี แล้วโมกไม่สนขึ้นขวาลูกนี้สวยงามครับโมก
ยอดเยี่ยมครับพี่โมครับ
hustle play ของโมกเลยครับไป steal มาแล้วก็เป็นคนจบเองครับ
โมก ยกมาให้บิ๊กบอสแม่แรงไปครับ แล้วกลายเป็นพี่ดังได้บอลมาแล้วดังควบผ่านแล้วหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
โอ้โห
แล้วพี่ดังไปอีกแล้ว
โอ้โห
พี่ดังไปอีกแล้วพี่ดังหนึ่งสองวางได้ฟาวล์
และห่าง ยี่สิบแปด คะแนนครับกับ สาม นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีครับ โอ้ค่อนข้างยากมากๆครับงานหยาบของ
ดูครับ
Bangkok Storm
เคอรี่สิบสองไพเซตของดังครับคนเกิดเดือนมีนครับราศีมีน ดูครับลูกสองเก็บลงไปครับ ปรินคอร์สเข้ากลางมาตรงนี้ stop ไม่มีมุมให้มาที่ตีโต้ตีโต้ fake แล้วเจอสองคนตีโต้ยังไม่ได้ครับให้ในมาที่บิ๊กบอสเช็ดแป้นไม่ได้ซ้ำอีกทีไม่ได้
ได้เป็นฟาวล์ครับสำหรับบิ๊กบอสครับ free throw สองคะแนน
เก็บลงไปครับยอดเยี่ยมครับบิ๊กบอส บิ๊กบอส stop ยิงระยะกลางก็ยังไม่ได้ครับแล้วเป็นพี่ดังไปแล้วพี่ดังควบผ่านพี่ดังหนึ่งสองเรียบร้อยครับ โอ้พี่ดังผมโหดจริงครับวันนี้
มีพอวนมารับบอลแล้วขึ้นโอ้โหสวยแล้วครับแต่ว่าจังหวะจบมันไม่ลง
เราแย่งกันตรงนี้อะตอมเปิดยาวมาให้อาณาอาณาเข้าเหลี่ยมซ้ายแล้วได้ฟาวล์ ลูกสองเก็บลงไปครับอาณา บอลอยู่ที่อะตอมครับอะตอมเงยหน้ามาจ่ายมาที่พี่ดังพี่ดังควบเร็วมาหนึ่งสองวางซ้ายเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ให้มาที่ตีโต้ ตีโต้คอร์สมา ลุยเข้ามาสวยครับตีโต้สวยงามครับ
โอ้โห ถือเป็นการเปิดตัวที่ดีมากๆเลยนะครับตีโต้สำหรับแมตช์แรกของเขาใน วาย บี แอล ครับ แล้วอาณาสามคะแนนไม่ลงพี่ดังเก็บได้แล้ว float ขวาลูกนี้ลงไปครับพี่ดัง
ชัวร์มากครับ
โอ้โหแล้วสะใจเลยครับอาครับแปดสิบแปดคะแนนเข้าไปแล้วครับกับเวลาที่เหลือหนึ่งนาทียี่สิบวินาที
บอลอยู่ที่ตีโต้ครับตีโต้ให้มาที่ปินปินเฟกหลอกเข้ามาหนึ่งสองวางเรียบร้อยครับปิน
ห้าสิบเจ็ดต่อแปดสิบแปดครับ
เมโทเปิดมาอยู่เซียนสามแต้มไม่ลงครับแล้วบอลมาที่พี่ดังพี่ดังปั๊มเลยครับเอาอีกครับ เก้าสิบแต้มครับพี่ดังครับ
ดุจริงๆครับพี่ดัง แล้วห้าวินาทีสุดท้ายแล้วครับน่าจะเป็น play สุดท้ายของเกมนี้อยู่ที่เติมเต็มเติมเต็มขึ้นขวาแล้วได้ฟาวล์ มี free throw สองลูกจากเติมเต็มก่อนครับ กับเวลาเหลือหนึ่งวินาทีสุดท้ายครับ และลูกที่สองเก็บลงไปครับเติมเต็มครับ หนึ่งวินาทีสุดท้ายครับน่าจะจบเกมแล้วล่ะครับ จบเกมครับเป็นทางด้านของสยามฟลายเออร์สครับยังขึ้นนำเป็นอันดับหนึ่งของฝั่ง West ได้ครับในขณะที่ Bangkok Storm ครับยังคงต้องหาชัยชนะนัดแรกของตัวเองต่อไปครับ สยามฟลายเออร์สครับจบไปด้วยสกอร์เก้าสิบต่อห้าสิบแปดคะแนนครับ